มาสอกไปหาหลานสิเก็บไปฝากหลานชายนำอยู่ หลานชายน้อยอยู่ต่างจังหวัดจ้า ขอบคุณค่ะหลานสาว หลานสาวขอบคุณมากๆค่ะไอ ทางใจทักทายรอบห้องครับพี่นักการทักทายรอบห้องเด้อจ้าเด้อจากพี่นักการเฮานี่อันเขาสิประสานกันขึ้นมากสิเลยค่ะพี่น้อง บัดนี้เขาสิเป็นใบสีคำๆออกสีดำเนาะ คัน มามามาเอาลูกเบอร์รี่ไปกินกับไอศครีมเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณค่ะสามล้านดวงตาลงมาให้พี่ๆน้องๆเบิง เพิ่นว่าอันเธอว่ามันแปลกบ่ว่าซั่น อันเขาเกิดขึ้นมาเขาก็สิกอดกันน้องตอนเมา มากครับ เออพอพอมีนะพอมีต้นเพิ่นไว้ให้เป็นอันลอดกินหมากแหมคันบ้านเฮาก็สิเอิ้นว่าหมากผักพองเนาะหมากเพิ่นเป็นอ้อป้อแอ๊ะแปะเนี่ยแม่จ้า ก่อนเนี่ยล่ะ ไปเห็นอยู่บ้านเพิ่นเนาะ อันนั่งอยู่เทิงบ้านเพิ่นตานี่ก็มองมองมองกะสิงเบิ่งอยู่ได้พี่น้องสิผ่านยังไม่ไปถึงไหนเลยก็กลัวกลัวเขาจะ พวกน้องๆก็บอกว่ากลัวจะไม่ผ่านเพราะว่าเราเดินสายป่าเราไปสายอันไม่เลื่อนร้องเพลงบัดนี้หมู่พวกน้องๆเพิ่นว่าเอ้าคือไปร้องเพลงว่าซั่นอันบ่ย่านอันบ่ย่านมันผิดบ่ว่าซั่นก็เลยว่าอุ้ยกระเทือนกล้าๆกลัวๆมาของไผของมันเนาะ ถ้ามีเพื่อนมีพี่มีน้อง ขึ้นมาเขียนเข้ามาคอมเมนต์มาเขียนมาถามกะ พอได้ตอบได้ถามข้ามเว้ากัน เออหลังบ้านก็คุยกับในน้องแก้วตาอยู่ค่ะอืมก็มีถามน้องแก้วตาบ้างบางสิ่งบางอย่างถ้าใครรู้อะไรเป็น ผูกใจอยากผูกคอตายวันละหลายสิบหน ประชดใจไม่เลื่อนเป็นคนความจำสั้นเมื่อจ้า ขอบคุณหลายๆที่มีกำลังใจแวะเวียนมาหาเนาะ เออ ร้องให้มีความ <laughs> คือมันเป็นเบิ่งอยู่ในอันวิดีโอของแม่เลื่อนภาพไปก็สิเห็น เขาสิประสานกันจนฮอดเขาแก่เลยแม่พี่น้อง อันเพื่อนก็เลยเอิ้นว่าอัน สวัสดีค่ะ มามาแล้วมาเอาแนวไปไว้มาเอาในไปว่า ขอบคุณค่ะ แค่มองต้นเพิ่นไว้ให้เป็นอันลอกินหมากแหมคันบ้านเฮาก็สิเอิ้นว่าหมากผักพองเนาะหมากเพิ่นเป็นอ้อป้อแอ๊แปะเนี่ยแหมจ้า แหมเป็นตาสนุกอยู่บ้านเฮาอืม แม่เลื่อนร้องเพลงเพราะครับ <laughs> ร้องได้เลยไม่ต้องใส่เสียงทุกคนกำลังเฮงกำลังปังแต่ละคนเนาะขอให้ร่ำร่ำรวยๆเด้อขอให้สุขีสุขีทุกคนเฮงเฮงปังปังทุกคนนะคะ ใจคือกันแต่ว่าหมองมีเขาเจ้าก็ว่าบ่หลายก็มีแน่หันบ่หลาย บัดปีนี้ก็เลยบ่ได้ไป นี่ค่ะ เป็นผลไม้ที่ดีแล้วก็ชอบกิน <laughs> ไปเก็บอันไปเก็บอยู่ในป่านั่นเที่ยสิเก็บออกมาตาก็รู้ว่าคุณคิดอะไรอันกินฉันใช่ไหมใช่ไหมในใจคุณคิด แค่มองมาเขาก็มาจับแขนจับมือกอดกันไปน้ำกันละจ้า คันไปแวะเวียนบ่ถึงง่ายกะอันขอโทษขออภัยเด้อกะ เห็นโบแดงแสลงในใจ อยากแซงให้ไปด้วย ขอบคุณค่ะหลานสาว หลานสาวขอบคุณมากๆค่ะเป็นกับแก้มผสมโซดาให้อ้ายสุขสันต์ ได้รักแค่เพียงบางวันได้เห็นคุ้มค่าเลยจ้ะ <laughs> คุ้มค่าซื้อมาปลูกคุ้มค่าเลยจ้ะพี่น้องจ้านี่ ก็มาอยากซื้อไปอันอยากซื้อไปปลูกบ้านเฮาได้ให้ให้ไปซ้อมอีกก่อนเด้อขอติดไว้เหมือนพี่นักการเดี๋ยวให้ไปซ้อมมาก่อน เนาะ เดี๋ยวให้ไปซ้อมมาก่อนใจมาวอ อโบผูกผม โยนทิ้งลงท่อ ขี้แดง อยากเว้าออกไป เผือใจว่าฮักน้องแหง ก็ติดที่ตรงตำแหน่งว่าเข้าใจดอกมูมูเพิ่นอัน อันเห็นอยู่ประเทศอันฟินแลนด์ เขาเจ้าก็พากันไปเก็บไปหยังเขาเจ้าก็มีกระดกสิบ่คิดฮอดเฮา ฮักน้องในเมื่อตอนเมาเอิ้นมานั่งเฝ้าเอาอกเอาใจ บัดยาม คันแม่นไอ้ ร่วมกันถึงสามเก็บสามรอบก็สิได้ประมาณจักสองกระป๋องนี่แหละสองกระป๋องกว่าอยู่จ้ะไม่ที่ ศรีสะเกษโอ้อำเภอกันทรลักษ์โอ้บอกค่ะ อัน อัน นี้มันเป็นคนละอันนี้กันมันก็แตกต่าง ก็เลยทายมาให้เบิ่ง ไปบ้านเพิ่นอยู่อยู่สุดไอ้บ้านเพิ่นอยู่แถวเอา อืม ฝากน้องเล็กสีสันด้วยนะคะน้องเล็กสีสันเขามีบ้านแดงค่ะ ก็ค่อยจะถามน้องถามนุ่งเพิ่น จังไดเฮาก็กอมือกันไปเนาะอัน เขาเจ้าเขาเจ้าพาไปเที่ยวอันพวกกลุ่มคณะครูเขาเจ้าพาไปเที่ยวแม่จ้า มาแล้วคุณแอวก็มีมาแล้ว น้องเล็กล่ะได้อะไรกินคะน้องเล็ก สุดยอด <laughs> อยู่เมืองไทยหรืออยู่ไสน้อจ้า กินข้าวไปน้อกินข้าวกินน้ำแล้วไปหลังบ้านก็คุยกับในน้องแก้วตาอยู่ค่ะอืมก็มีถามน้องแก้วตาบ้างบางสิ่งบางอย่างถ้าใครรู้อะไรคน อยากตายให้พ้น ด้วยโบผูกผมคืนคมเหลือเกิน แนวสิเว้า ย่องยอเฮาคือคนสำคัญ ยามบ่กินเหล้า ในใจของไม่แนวสิเว้า ย่องยอเฮาคือคนสำคัญ ยามบ่กินเหล้า ในใจของไม่ คันแม่นไอ้ ร่วมกันถึงสามเก็บสามรอบก็สิได้ประมาณจักสองกระป๋องนี่แหละสองกระป๋องกว่าอยู่จ้ะ เจ้าของก็เลยพอได้กินตั้งแต่อยู่สวนเจ้าของเท่านั้นล่ะจ้าพี่น้องเพราะว่าซื้อเอาต้นเพิ่นมาปลูก เอาต้นมาปลูกลูกง่ายๆนั่นล่ะจ้าพี่น้องจ้า มาปลูกกำลังสุก <laughs> ลูกไอ้บลูแบร์ลูกเบอร์เบอรี่อยู่สวนลูกไม่เยินแบก็กำลังสิสุกจ้าพี่น้องจ้าไปหาเก็บ ไอ้บลูมมาเคาะบลูมมาคล้อมมาสั่นเพิ่นว่าอันเพิ่นว่าอันต้นไม้เขากอดกันว่าสั่นว่าอ่อนของเอเชีย อันเข้าเจ้าเจ้าของร้านเป็นคนเวียดนามอยู่ในเมืองนี่ อันบัดนี้อยู่อยู่บรรยากาศลมหนาวแม้บ้านเพิ่นอันปานว่าบ่แม่นอันหน้าร้อนปานว่าบ่แม่นสเมเตอร์แม่พี่น้อง บ้านเพิ่นมันลมขอบคุณหลายๆข้าวผัดไข่ค่ะฝนตกหนักตอนนี้โอ้ยฝนตอนนี้ฝนจ้ะ เป็นรสชาติของนี่เนื้อเนื้อทั้งในเพิ่นสิเป็นแบบนี้จ้ะ นี่เนื้อในเพิ่นเป็นแบบนี้ เพลงเสียงดนตรีโอ้ อันบ่ผิดแม่นบ่ค่ะพี่นักการ ที่เกิดขึ้นมามันบ่เป็นงอคือผักกูดได้พี่น้อง มันสิเป็นอันกอดกันขึ้นมาเลยประสานกันขึ้นมาเลยแม่พี่น้อง คือจังนิ้วมือเนาะ ก็สิอยู่บ้านขอกินน้ำลูกน้ำหลาน <laughs> สวัสดีค่ะแวะมาเยี่ยมค่ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าขอบคุณ ไปตะโดนแล้วจ้าไปตั้งแต่ตอน อันอยู่บ้านเฮาเฮ็ดงานเป็นครูพี่เลี้ยงเนาะจ้าเนาะ ไปไปเที่ยวกับเดิน กลับมาหาไม่อาแคนรอ ไปเลยไปเลยไปเลยภาษาอังกฤษแห้งแล้วคัก <laughs> โอ้ว่ามันว่านี่ล่ะอัน อีปึกฮะเอา ฝากน้องเล็กสีสันด้วยนะคะน้องเล็กสีสันเขามีบ้านแดงค่ะ นอกเมืองเป็นเป็นไอ เขาเอิ้นว่าหางไงเขานั่นของของเอเชียนั่น เขาไส้งอนนั่นแดงในใจ อ่ะเตรียมตัวเต้น ผู้ใดว่างว่างแวะเวียนเข้ามาได้เด้อจ้าขอบคุณหลายๆที่มาเป็นกำลังแรงใจให้มาเปิดหูเปิดตาให้เนาะโปรไฟล์หนึ่งแม่เล็กน้องเล็กขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะน้องเล็ก น้องเล็กสิ อยากจะทำเหมือนพี่นักการทำ ร้องให้ไปแผ่แผ่เพี้ยนเพี้ยนไปเนาะพี่นักการเนาะอืม ขอโทษนะพี่นักการไม่ค่อยได้แวะไปหาพี่นักการเพราะว่าเวลาช่วงพี่นักการขึ้นก็ไอรีบขึ้นรถไปทำงานอย่างนี้พี่ถ้า ใช่จริงๆค่ะพี่นักการ จริงๆค่ะที่จริงที่จริงแล้วถ้าถ้าเขาจะให้เรา